ของระบบประสาทสัมผัสทั้ง7เนี่ยเป็นกลไกในการกระตุ้นพัฒนาการลูก และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นด้านบวกและด้านลบนะคะ ด้านบวกก็คือ สนับสนุนให้ลูกเรียนรู้ได้ดีขึ้น แล้วด้านลบของเขาก็คือทำให้การเรียนรู้ของลูกช้าลง เพราะว่าระบบประสาทสัมผัสส่วนนี้มีปัญหานะคะ เรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้อ1นะคะก็คือ ระบบกล้ามเนื้อ เส้นเอ็นข้อต่อนะคะกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อการทรงตัวของเด็กๆเนี่ยเวลาเขา พูดไม่ได้นะคะ น้องพูดไม่ได้ไม่สามารถพูดได้เนี่ยคือสมองเนี่ยอาจจะรู้จักเข้าใจความหมายที่แม่พูดมานะ หนูอยากตอบแม่นะ แต่หนูสั่งให้ปากกับลิ้นเนี่ยพูดไม่ได้นะคะ หรือว่าเป่าลมออกมาไม่ได้ควบคุมลมตัวเองไม่ได้ อันนี้ก็คือส่วนของกล้ามเนื้อนะคะ ส่วนของกล้ามเนื้อเนาะบริเวณปากและลิ้นเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อ ยังพูดไม่ได้ยังสื่อสารไม่ได้ เราจะมาเร่งสอนคำศัพท์ให้พูดตามให้ออกเสียงตามอย่างนั้นแบบนั้นแบบเดียวก็ไม่ได้เพราะจะต้องกระตุ้นช่วยเนาะฝึกขยับปากและลิ้น ฝึกเป่าลม นวดปากนวดลิ้นให้ลูกนะคะ ซึ่งคลิปต่างๆครูแหม่มวางไว้ให้แล้วเนาะ